ก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเตรียมเปิดโรงพยาบาลนอร์ทเมดและศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนอร์ทวิลกลางปีนี้นะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิทธิพร ประวัติรุ่งเรือง อธิการบดีมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปัทมารูปสุวรรณกุล รองอธิการบดีอาวุโส และแพทย์หญิงทักษอรวิโรจน์วันผู้อำนวยการโรงพยาบาล ร่วมแถลงข่าวเปิดตัวโครงการโรงพยาบาลนอร์ทเมดและศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนอร์ทวิลรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเป็นวิทยากรเสวนาในหัวข้อ Longevity and Lifespan การมีช่วงชีวิตที่ยืนยาวครับ
แน่นอนครับเราต้องทำอะไรก็ตามเพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถจะอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณค่าให้นานที่สุด และก็อยู่ในสังคมอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นการดูแลผู้สูงอายุเองก็จะมีความดูแลให้ในการป้องกันไม่ให้เกิดความเสื่อม และเมื่อท่านป่วยหรือว่าเริ่มมีความเสื่อมก็ต้องมีการดูแลอย่างเหมาะสมทั้งในแง่ของผู้ดูแลคือ caregiver หรือว่าสถานพยาบาลเฉพาะซึ่งช่วยดูแลในการให้ท่านสามารถจะกลับไปมีชีวิตที่มีคุณภาพได้
คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัยครบวงจรพร้อมให้บริการที่โรงพยาบาลนอร์ทเมดและศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนอร์ทวิลครับ ช่วงถามแรงตอบแรงไปชมนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมแฝดของผอ.โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เปิดงานที่ร่วมทำสถิติเล่นกีตาร์พร้อมกันให้มากที่สุด
นโยบายหลักของเราเนี่ยคือเราอยากจะให้เอาพื้นที่ ส่วนราชการที่เรามีเนี่ยเปิดให้ประชาชนเข้ามาใช้งานได้ก็ขอบคุณทางท่านผอ.กับทางท่านผอ.โรงเรียนนะครับที่นำคอนเซ็ปต์นี้ไปขยายต่อไปเรื่องดนตรี ผมว่าไม่รู้เลยมันจะเห็นกีตาร์เยอะขนาดนี้นะครับขอให้ท่านปลัดนำโครงการนี้ขยายไปทุกเขตเนาะผมว่าเรามีพื้นที่มากมายเลยแต่เราปิดประตูล็อกประตูไม่ให้คนเข้ามาใช้งานไม่ต้องกลัวเรื่องความปลอดภัยว่าเราดูแลกันได้แล้วก็เปิดพื้นที่ให้ประชาชนเข้ามาใช้งานได้เกิดการสร้างสรรค์เกิดแหล่งบันเทิงออกกำลังกายได้
คนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนัก พระราชนิพนธ์แปลในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6
อสายทองก็บอกว่าดำริว่าอยากจะทำอย่างนั้นเหมือนอเมริกาบ้างครับ จึงรวบรวมกันวันนี้
ไปลานคนเมืองกัน
ครับ
โอ้ยน่าสนุกนะต้องไปละ
โอ้ลานคนเมืองเลย
ลานคนเมืองเลย
ต้องไปละ
ครั้งนี้อาจไม่ได้มาร่วม คราวหน้ามาร่วมสร้างสถิติกันใหม่นะครับเจ้านายปูนปูน